ครับวันนี้อยู่กับลุตฟู Channel นะครับ วันนี้จะมาแบก rank CVC ในแชทกลุ่มนะ ไม่ใช่แชทกลุ่มเลยเอ้า ไม่มี เดี๋ยวผมขอ ลองนี่ก่อน ทำไมมันไม่มี มาแบก rank เขานี่มาแล้ว อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง skill มาตามนี้เลย skill เอาออก โอเค <coughs> แบกเกมเดียวนะครับ แบตไม่มี แบตมี4-5แบตน้อยๆอยู่ มาดูกันว่าใครจะเป็นคนแบกผมหรือเขานะ ยังไงผมก็ต้องแบกนะ เพราะว่าผมจะตั้งชื่อในคลิปว่าผมแบกคนในแชทโลกนะ ดังอะไรเนี่ย ดังหาตะวัน ใช่ไหม ไม่ใช่ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมบอกแล้ว ไปไป โอ้ย ก็แตกหนึ่ง
First blood.
จังหวะนี้ จังหวะนี้
ช่วยด้วย
ก็แตกสอง
Kill.
สบายมาก
ช่วยด้วย
จังหวะนี้เพื่อน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
แบก ผมว่าผมแบกได้นะ เพื่อนผมน่าจะเล่นไม่เป็นหรอก เนี่ย เพิ่งสมัครนะ
ขอของหน่อย
เปล่านี้เนี่ย เพิ่งสมัคร ผมว่าผมแบกได้นะ เอาเปิดได้ดิ ตามมาตามมา เขาย่อให้ผม ไปไป
อย่างตึงครับจาน
ไปเลยไม่ต้องสน ไม่ ถ้ามีก็ตาย นั่นไงไม่มี ไปแล้ว เพื่อนไม่ตายงั้นน่ะ
First blood.
ไปเพื่อน เพื่อนไหวเปล่า หลังเข้านะหลังเข้า โอ้โหไม่เห็น ผมเห็นอีกทีก็ตายแล้ว
Double kill.
โอ้โห แบบนี้ เพื่อนมา สวยครับ1-1เอาไงดี เฮ้ยอันนี้เพื่อนผมเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ นึกว่าเพื่อน อะไร สู้ ผมลืมเอา ข้อความอะไรนะ ต้องสู้สิ ถึงจะชนะอะไรเนี่ยผมลืมเอามานะ เนี่ย <coughs> จังหวะนี้ ไว้เปล่าไว้เปล่า เดี๋ยวเพื่อนแน่ โอ้ สามตัว โอ้สวยแล้ว โดนนำแน่ แต่แบกเขาแต่โดนเอง โอ้โหเพื่อน ลูกซอง100 เมตรเพื่อน ยิงเลย สวย สวยโดนแบก ผมน่าจะแบกไม่ได้ดูทรง เพื่อนตึงเกิน ไม่เป็นไรไม่ต้องว่าเพื่อนเนาะ
ขอของหน่อย
เรามาแบกอยู่แล้ว เอาอะไรดีวะ นี่เลย มันนี้ โอเค
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
ไปสู้สไนหมดเลย กับเบอร์สอง ก็เบอร์สองเขาเล่นสไนนะสไนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะต้องเล่นสไนแหละ นะ
พบศัตรูแล้ว
อย่างนั้นนะ จังหวะนี้มึงตายแน่ๆเลย รอดแล้ว ไม่รอดหรอก ตัวนั้นในไอ้ดอกมีสไนอยู่ในไอ้ดอก ผมว่าในไอ้ดอกมีสไนนะ ว่ามี จังหวะนี้ก็สบาย สบายมาก ผมว่าผมแบกได้ละสไนผมว่าผมเล่นสไนดีกว่านะ แบกคนในที่ สไนประมาณนี้ ผมจะ
ของอยู่นี่
ตรงนี้ โอ้โหอันนี้สไน อันนี้ก็สไน อันนี้ปืนอะไรกัน
เพื่อนเพื่อน เพื่อนมันยืนเพื่อนมายืนตรงนี้หน่อยเพื่อน
ยืนตรงไหนอ๋อจะขึ้นเหรอ
เพื่อนตามมาเพื่อน
ได้ได้ได้
ยืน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 
ได้เลยเพื่อนได้เลย
ยืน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 ไว้ยืนไว้
เอ้าเพื่อนตกแมป
ยืนไว้นะ
เอ้า เพื่อนตกแมป
ไอ้เด้ เด้ เพื่อนกูอยู่ข้างใต้พื้นโลกอ่ะเมื่อกี้มองพอผู้พี่เพื่อน
โอ้โหเพื่อนตกแมป
และหน้าเพื่อนกูตกไปอยู่ข้างใต้พื้นโลก
เอาตัวแล้วผม ชุบไง
ไอ้ตัวหน่อย
เฮ้ยผมต้องรีบเข้าวงละ มันถึงได้ เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อนเอาสวย สวยเชี่ย
ช่วยด้วย
ได้ตึง
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมันชุบมัน สวยโอ้ผมจะเก็บสีแล้วเมื่อกี้เอาเขาชุบกัน
ขอบคุณนะ
ผมไม่เห็นได้ไงวะ
เดี๋ยว
มา
รอกูไปดู เก็บให้เก็บให้
เพื่อนคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รอกูก่อนครับ
รอกูแป๊บหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ เพื่อนจะเล่นอะไรเพื่อนจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนยังไงกันแน่วะ เอาอะไรบอกเลย เงินมีเหลือ บอกแล้วผมแบกได้จานเนี้ยสบาย ปาระเบิดตายหมดนะ บอกก่อน โอ้โห เสียวจังว่ะ ปาระเบิดอีกแล้ว
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว
มาเดี๋ยว
ช่วยด้วย
First blood. Double kill.
กูว่าแล้ว มาดิไม่กลัวเฮีย เฮียกากเอ้ย ผมขอโทษนะที่ว่า ลืมตัวไปหน่อยนะ ประมาณนี้นะคนดู สำหรับการแบกแชทโลกในครั้งนี้ <coughs> เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะ และคนดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ว่าจะให้สร้างคลิปอะไร นะ เดี๋ยวผมไปก่อน ขอบคุณครับ